อาสาพาสุขวันนี้จะพาทุกคนตามน้องๆ สภานักเรียน โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ ไปร่วมกิจกรรมพัฒนาทักษะ เชิงสร้างสรรค์นอกชั้นเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณิตารักษาสัตว์นะคะ เป็นประธานนักเรียนโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ประจำปีการศึกษา 2567 ค่ะ
ดิฉันนางสาวภัทรธรดาชนาการนนท์
ดิฉันนางสาวพิชภาเรื่องใหม่ค่ะ เป็นรองประธานนักเรียนประจำปีการศึกษา 2567 ค่ะ
ก็จะมีการดำเนินงานต่างๆ ภายในโรงเรียนค่ะ แบบว่าเป็นองค์กรส่วนกลางที่จะต้องประสานงานกับฝ่ายต่างๆ ภายในโรงเรียน แก้ไขปัญหาภายในโรงเรียน แล้วก็เป็นตัวแทนนักเรียนต่างๆ ที่จะต้องทำกิจกรรม แล้วก็ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียนค่ะ
ว่าคิดยังไงถึงมาแข่งครั้งนี้ครับ
อยากได้ power bank ครับ
สามารถใช้ skin อะไรก็ได้ สามารถตกแต่ง rune ยังไงก็ได้นะคะ แต่สิ่งที่ทำไม่ได้คืออะไร warp ต่อหน้าเพื่อน โอเคไหมทำไม่ได้นะคะ
กิจกรรมนี้ก็คือการแข่งขัน ROV ภายในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะเราก็มีการจัดกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ แล้วก็มีวิธีการบริหารจัดการนักเรียนยังไงคะในเรื่องของการเล่นเกมภายในโรงเรียนหรือว่าการแบ่งเวลาต่างๆค่ะ
ค่ะ ก็คืออย่างเรื่องของการเล่นเกมใช่ไหมคะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการใช้เทคโนโลยีด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าบางทีเขาเล่นมากไปมันก็อาจจะไม่ดีใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยโรงเรียนของเราอะค่ะ ถ้าอยู่ในห้องเรียนการใช้เทคโนโลยีเนี่ยเราอาจจะจำกัดไว้เพียงแค่ว่าใช้ค้นหาข้อมูลใช่ไหมคะ การเล่นเกมในห้องเรียนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้นะคะ ส่วนถ้าเป็นเวลาที่เขาจะรีแลกซ์ตัวเองอะค่ะ นอกห้องเรียนในช่วงพักกลางวัน หรือว่ากลับบ้านไปช่วยงานคุณพ่อคุณแม่แล้วเขาอาจจะมีชั่วโมงที่เป็นการเล่นของเขาได้
เล่นเกมยังไงให้ไม่เสียการเรียน
ก็เล่นเกมเฉพาะหลังเวลาเรียนครับ แล้วก็ทำงานทำการบ้านให้เสร็จครับ แล้วค่อยมีเวลาว่างค่อยมาเล่นครับ
ก็แยกแยะเวลาค่ะว่าอันไหนควรเล่นอันไหนควรทำงาน
ก็คือต้องแบ่งเวลาเรียนด้วยอะครับ แบบเราต้องจัดตารางเวลาของเราให้ดีด้วยก็ประมาณนี้
คือจริงๆเนี่ยเราก็วางแผนไว้หลายอย่างนะคะ คือถ้าอย่างในระดับโรงเรียนนะคะเราก็อยากจะปั้นนักกีฬาด้วยนะคะ
ไปแข่งขันมาหลายรายการแล้วนะคะนำทีมมาตั้งแต่สมัยม.4 ใช่ไหมตอนนั้นนะคะ คนนี้ตัวตึงนะคะ เป็นหัวหน้าชมรม ROV E-Sport ด้วย
แข่งของรายการม็อกม็อกแล้วก็ SSRU
อย่างที่สองคือเราก็จะฝึกฝนในเรื่องของทักษะการสื่อสารด้วย บางคนเนี่ยอย่างเด็กที่เป็นนักพากย์เนี้ยค่ะ เราก็อยากผลักดันให้เขาไปในทางสายอาชีพ ที่สามารถใช้เสียงในการพากย์หรือว่าในสิ่งอื่นๆได้อะค่ะ
จังหวะนี้ครับผัดกันเคลียร์คลิปไปแล้ว ฝั่งของแซกดันคลิปยาวๆเลยครับจังหวะนี้
แล้วทำยังไงถึงได้มาเป็นนักพากย์ในการแข่งขันเกมอย่างนี้เหรอคะ
ก็ครูเขาชวนในไลน์กลุ่มเมื่อวานครับ แล้วผมกับเพื่อนสนใจก็เลยมาเป็นนักพากย์ดู
น้องได้มีประสบการณ์อะไรที่เคยทำมาก่อนไหมคะ
ไปศึกษามาจากโปรลีกกับช่อง YouTube หลาย ๆ ช่องครับ อนาคตจะเป็นยูทูบเบอร์ครับ
ถ้ามีการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยที่เขาเห็นว่าเด็กมีความสามารถจากตรงนี้ค่ะ เด็กจะได้นำไปต่อยอดได้ด้วย
สำหรับกิจกรรมการแข่งขัน e-sport นะคะ เป็นกิจกรรมที่ทางโรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนนะคะ ได้พัฒนาศักยภาพในเรื่องของการแบ่งเวลา ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ ที่สำคัญก็คือในเรื่องของการห่างไกลจากยาเสพติด ในเรื่องของการเล่นเกม e-sport จะเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีการวางแผนทักษะต่างๆนะคะ ที่จะดำเนินการในการจัดกิจกรรมเรื่องของการแข่งขันเกมนะคะ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ก็คือในการเป็นผู้ชนะในเกมนั้นๆทำให้ผู้เรียนของเราค่ะ ได้มีการพัฒนาศักยภาพ แล้วก็เรียนรู้การบริหารจัดการที่เป็นระบบค่ะ
ใครชนะแล้วยกมือได้เลยนะคะ โอเค ตอนนี้ทีม EU มีคนชนะแล้วนะคะ
ในการแข่งขันครั้งนี้เราใช้กลยุทธ์ยังไงในการชนะคู่แข่งขันคะ
ก็เล่นในป้อมค่ะ เรามีเงิน แล้วก็ไฟทีเดียวเลย
คือรีบจบครับ ไม่ปล่อยให้เขาเกิด
ค่ะก็อย่างที่เพื่อนๆพูดกันมานะคะ อยากให้มองว่าในยุคสมัยนี้นะคะ เช่นตอนนี้เจนของพวกหนูนะคะ ก็เรียนดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถแบ่งเวลานะคะ ก็เล่นเกมเก่งด้วยนะคะ ก็สามารถเล่นเกมไปด้วยเรียนไปด้วยได้นะคะ
เสียดายรอบท้ายครับ เรียนครับเรียน
ก็สนุกมากครับทัวร์นาเมนต์รอบนี้คือสนุกมากครับ ผมแพ้น้องครับ ผมเชิงไม่ตึงเองครับ ไปเรียนต่อครับผม